เจ๊พี่น้องบู๊ยเราจะไม่ตันที่ดาวผู้ใดกับมือนั่นปูหนีปีก่อนปูหนีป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 ีซับไลปูหนีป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 ีซับไลมาซอยข่อยแน่โอ้ยพี่น้องไอ้สุกูสู้คนตำบักแตงอีกแล้วนะ ตำบักแตงมาพร้อมอันนี้แหม่ ถาดวัดหมุนได้เบิ่งเกิดจากท้องพ่อท้องแม่มากก็เคยเห็น ถาดหมุนได้พุ่นน่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ย เลิศสมันแตงบ่พุ่นน่ะ โอ้ยถาดหมุนได้เด้ว่ามันขี่ๆได้ยายชมนี่มันเลิศสมันแตงพุ่นน่ะ ตำบักฮู โอ้บ่แม่นตำบักฮูตำบักแตง ตำบักแตงมันเลิศสมันแตงเลยอันมื้อนี้วันจันทร์เชียโชคดีกับพี่น้องสุขุสุคนอันนี้เป็นอัน กระติกน้ำออกกำลังกายยายชม กระติกน้ำออกกำลังกาย บ่แม่นยายชมออกกำลังกายเลยกระติกน้ำออกกำลังกาย มันเลิศสำเร็จนะเปิดพระอกพบข้าวเหนียว <laughs> มาพี่น้องเอ้ย ไม่กินอัน ข้าวกับตำแบบแต่งน้ำกันแล้วกัน อุ้ยลืมเดี๋ยวลืมนี่ ปลาดุก ปิ้งปลาดุกคือเก่าพี่น้องพุ่นนะ ปิ้งปลาดุกหยัก ปิ้งเองกินเองนักเลงพ่อมันเลิศสมัยแต่พี่น้องสุขุสุคน อันมีหอดอันมันไหมมันตกมันยกลงฟักทองแตงไทย สาวๆหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจเพลลักเพลลักก็ยายชมพูนั่นไงเอิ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 ง มันน้อยใจน้อยใจไม่ต้องน้อยใจหรอกยายชมกินข้าวโชว์ ให้เบิ่ง กินแซ่บกินนัวน้ำกันพี่น้องสุขุสุคนปะเนาะโอ้ยเข่าเลย เข่าก็จะมันงามที่จะของ เดี๋ยวปิดฝาของเข่าก่อน เข่า โอ้พี่น้อง เข่างามครับ เป่าคาถามหาเยี่ยมให้แฟนคลับฮักแฟนคลับลงมาแล้วหาทางออกพอเด้อสาธุฮักกูลงกูฮักกูลงกูเพียงเพียงเพียงบอกเลยนั่นแต่อะไร กินข้าวกับปลาดุกพุ่นนะบายปลาดุก บายปลาดุกนะเถอะอู้อันนี้เป็นอันก็มันนี่ นี่มัน โอ้ยมันไปหน่อย มันลน พุ่นนะ ปลาดุกอ่ะ ครับ มัน เอาข้าวจ้ำมันก่อน ครับ ซดน้ำตำบักแตง รสทำไมจัง ลืมมาผ่าเช็ดหน้ามาตอนนี้อ้นผ่าเช็ดมือมาตอนนี้ แซ่บ ปลาดุก ไอขึ้นหวนๆ แซ่บ แซ่บเลย อร่อยจังวู้ล่ะ แฟนคลับถามว่ายายอยู่บ้านคนเดียวเหรอ เห็นแต่ยายคนเดียวทุกวันเลยสันนะ อยู่กับลูกกับผัวล่ะ แต่ว่าตอนนี้ลูกกับผัว ลูกกับผัว ลูกเต้าเด้าดัก ไปเที่ยวเมืองไทยแล้วก็พากันไปเที่ยวเกาหลี ไปเป็นสาวเกาหลี ไปเป็นหนุ่มเกาหลีกันแล้ว ลูกยายส้มนะ ตอนนี้ก็เลยอยู่กับผัว พ่อใหญ่เล่นเกมอยู่ พ่อใหญ่ทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้ว เมียไปนั่งเล่นเกม แล้วส้มหัวก็ตื่น ตื่นมาก็เฮ็ดกับข้าวกิน แซ่บ มันหยุ่งมันหยังไผ ยุ่งยากจะนำลูกนำผัว สมมุติ มันยุ่งยากคนอื่น ยุ่งยากแม่นแต่นำลูกนำผัว แซ่บ แซ่บ ซดน้ำโกโก้ ไม่ได้ก็ขี้แตก กระดูกกระเดี่ยวกินอะไรหมด มันกันไม่ได้ตก ตกเปลี่ยน ปลาดุกซื้ออยู่ร้านลำไพนี่ ร้านลำไพสปริงเวล หนัง มือสั่นปันกินหรอก แม่จ๋า ก้างปักอันมือ แซ่บ แซ่บ ยุ่งยากกับนำลูกนำผัวซุมื้อนี้ บ่ยุ่งกับเรื่องคนอื่นหรอกพี่น้อง เพราะยายชมเอาชีวิตเจ้าของเป็นที่ตั้ง บ่ได้เอาชีวิตคนอื่นเป็นที่ตั้ง ก็เลยบ่ยุ่งยากเรื่องของคนอื่น เอาชีวิตเจ้าของเป็นที่ตั้งมันมีความสุขจ้ะ ถ้าเอาชีวิตคนอื่นเป็นที่ตั้งมันมีความทุกข์ แล้วก็ไปยุ่งยากเรื่องของคนนั้น แล้วก็ไปยุ่งยากเรื่องของคนนี้ แล้วก็ไปดราม่าเรื่องของคนนั้น แล้วก็ไปดราม่าเรื่องของคนนี้ คนที่เป็นทุกข์เป็นเจ้าของพี่น้องเอ้ย เนี่ยเขาเอิ้นคนโง่ ถ้าคนฉลาดนี่คือยายชม อีหลีจ้ะ คันฉลาดคือยายชม บ่ต้องมายุ่งยากนำผู้ใด แม่บ่ต้องเรื่องของเจ้าของนี่ เอาแต่เรื่องของเจ้าของ ครอบครัวของเจ้าของนี่มาเว้า ม่วน อย่างเปลือก ไปตายซ้ำมาปวด บ่ได้มาหาให้อยู่ให้กินเนาะ แซ่บ รส ไข่ปลาพี่น้อง ไข่ปลา ไข่ปลา มันฮ้อน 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 ที่บ้านเมียมันฮ้อน โอ้ย ฮ้อน ตัดเป๊ะก่อน สวยมาฮะ ให้กับข้าวแซ่บ นี่แหละเพิ่นว่า คนมีบุญเฮ็ดหยังก็แซ่บ กินหยังก็แซ่บ อันนี้จะเป็นกลาง นี่จะเป็นอัน ไม่ข้ามหรอก ไม่ยอมมี ตักไปก่อน หนัง ปานได้ขึ้นสวรรค์ดาวดึงส์ ขอละเงิน แซ่บค่ะ ยายถามว่ายาย อยู่ต่างประเทศเหมือนอยู่เมืองไทยเลยนะ มีทุกอย่าง มีทุกอย่าง จากเบียร์เนี่ยหรอก คันเฮาเฮ็ดกับข้าวเป็นเนี่ย เฮาเฮ็ดกินทุกอย่างได้สบายมาก บ่ต้องไปซื้อเพิ่น ซื้อมาเฮ็ดเอา ซื้อเพิ่นบ่แซ่บ ลืมมาผ่ามา ไปผ่าแป๊บหนึ่งพี่น้อง มาแล้ว เร็วป่ะ หายตัวไป หายไป แวบไป แวบมา แซ่บ ปลาดุกนะ ซื้ออยู่ร้านอันหยังก็ร้านอำไพ กำลังสิว่าร้านพะเยาซั่น ร้านพะเยาดอกคำใต้ ร้านอำไพ สปริงเวล มีทุกอย่าง ร้านอำไพสปริงเวล มีทุกอย่างเลย อาหารอีสาน อาหารอีสาน อาหารไทยเฮา พอจะมีครับ กินสามนี่อิ่มไปฮอดฟาดหน้า ไม่เลิก ซดน้ำโกโก้ ซดน้ำตำแตง น้ำปลาแดกสีนี่เห็นปะ แซ่บ น้ำปลาแดกอันของอีสานพาสวด แซ่บ พวกเจ้าบ่เชื่อ พวกเจ้าไปซื้อมากินนะ เพิ่นบ่ได้จ้างโฆษณาให้เพิ่นดอก ในช่วงนั้นเสียก เพราะมันแซ่บ มันก็เลยเสียก มันแซ่บ ก็เลยเสียกโฆษณาให้เพิ่น อีหลีตัว พวกเจ้าไปกิน ซื้อมากินบ่ได้ เฮ็ดต้ม เฮ็ดแกง เฮ็ดหยังนี่ โอ้ มันแซ่บ น้ำปลาแดกอีสานพาสวดบ่เค็ม เพิ่นใส่ผงชูรสหลาย ใส่ส้มหวานอะ อีหลี มันก็เลยแซ่บ สมัยก่อนนี่ กินของ พ่อใหญ่หม่ำ พ่อใหญ่ใหม่ พี่ลมพร แซ่บ กินของพี่หนุ่ยพายแซ่บ แต่ว่าบัดนี้มากินของพ่อใหญ่อีสานพาสวบนี่แซ่บ แซ่บ หาขวมยังแซ่บคักแซ่บเนี่ย แซ่บ แซ่บแบบ แซ่บ ยังว่ามันแซ่บ